โอเคค่ะนะคะ ขอเสียงไว้หรือเปล่านะคะ น่าจะได้ขอเสียงไว้แล้ว เดี๋ยวขอเช็คนิดนึง โอเค โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พี่พิมพ์นะคะ ก็จะมานะคะ setting แล้วก็ตกแต่ง พวกแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ให้สอดคล้องกับการใช้งาน แล้วก็มาดูกันว่ามันเทคนิคที่ใช้กันบ่อยๆ ในตัว iPad รุ่นล่าสุด หรือว่าใครที่ใช้งานเกี่ยวกับเรียน หรือว่าเกี่ยวกับทำงานเนาะ ว่ามีคีย์ลัดอะไรบ้างที่เราจะใช้กันบ่อยๆ อาจจะไม่ใช่เทคนิคทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็นเทคนิคบางส่วนเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาดูตรงหน้าแรกเลย ก็เราจะเห็นว่ามันก็จะมีตัวพวกแอปคีย์ลัดต่างๆนะคะ อันนี้ก็มีให้มาให้เราแล้วเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมว่าเราจะเพิ่มตัวไหนนะ อย่างเช่นวันนี้พิมพ์พี่พิมพ์มีไอเดียแล้วก็มีความต้องการที่จะเพิ่มนาฬิกาตัวนี้นะคะ จะเพิ่มนาฬิกาตัวนี้ โอเค พี่พิมพ์ก็ไปกดค้างตรงรูปนาฬิการูปนี้นะคะ แล้วก็ไป edit home screen แบบนี้นะคะ แล้วกดเครื่องหมายบวกค่ะ ด้านบนซ้ายมือนะคะ แล้วก็เพิ่มนาฬิกาอีกอันหนึ่ง มันก็เราสามารถที่จะสไลด์ดูได้ว่า เราจะเลือกนาฬิกาแบบไหน จะเลือกแบบเป็นสี่อันแบบนี้เลยไหม หรือว่าจะเลือกแบบสีขาวสีดำอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวพี่พิมพ์จะขอเลือกเป็นสีดำอันหนึ่งเนาะ โอเค แอดเพิ่มมานะคะ ตอนนี้เราก็จะมีนาฬิกาด้วยกันสองเรือนนะคะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะดูได้ว่าอันนี้มันเป็นของประเทศอะไร อ๋อ มันจะเขียนอยู่ว่าเป็นยู เอ่อ แต่ว่าพี่พิมพ์ขอเข้าไปเปลี่ยนใหม่อีกรอบนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นาฬิกาพี่พิมพ์อยากได้เป็นแบบอย่างนี้มากกว่านะคะ อยากให้มันเรียงอย่างนี้ ตัวนี้ก็เลยน่าจะเหมาะกับอันนี้มากกว่า โอเค พี่พิมพ์ก็แอดเข้ามาอย่างนี้นะคะ เสร็จทีนี้พี่พิมพ์จะเข้ามา
นะคะ นะคะ
อ่ะ พี่พิมพ์อยากได้เป็น โอเค อเมริกา โอเคค่ะ อันนี้พี่พิมพ์จะเปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะคะ ใช้ปากกาพิมพ์ว่าไทย อย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้ไทยเป็นแบงคอกอย่างนี้นะคะ เสร็จพี่พิมพ์ก็อยากได้นะคะ เป็นฟินแลนด์ค่ะ ใช้ปากกาพิมพ์เข้าไปเลย อย่างนี้นะคะ ฟินแลนด์อย่างนี้เนาะ เราก็จะได้ฟินแลนด์เฮลซิงกิ แล้วอีกอันหนึ่งพี่พิมพ์อยากได้เป็น ยู เค นะคะ มันจะขึ้นไหมเอ่ย อ่ะ ไม่ใช่ค่ะ เป็น อ่ะ ขึ้นแล้วค่ะ เอา <laughs> เอาใหม่นะคะ เธอเธอ เอาใหม่นะคะ เป็น England อย่างเงี้ยค่ะ โอเค ก็อันดับแรกก็คิดว่าจะเป็น อ่า เฮลซิงกินะคะ แล้วก็ตามด้วย Bangkok นะคะ แล้วก็เป็น England แล้วก็เป็น ยู เอส เอ นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้นาฬิกาที่พี่พิมพ์อยากได้แล้วนะ พี่พิมพ์ก็จะลบนาฬิกาตัว ตัวอื่นออกนะ เพราะว่ามันไม่ได้เขียนชื่อประเทศแบบนี้เนาะ ก็เลยไม่รู้ว่า เออใช้ยังไงเนาะ ดูไม่ออกนะคะว่าเป็นของเวลาที่ไหนนะ ก็กดเครื่องหมายลบนะคะ แล้วก็ remove ออกนะคะ อย่างนี้ค่ะ โอเค แล้วพี่พิมพ์ตัวเครื่องหมายบวกด้านซ้ายบนนะคะ ว่าอยากได้ตัวไหนเพิ่มอีกเนาะ อันนี้มันเป็นเหมือนแอป อ่าฮะ แล้วเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แน่เลยอันเนี้ย อ่า งั้นพี่พิมพ์จะเลือกเป็นอันสุดท้ายนี้เนาะ ค่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ เป็นเหมือนคีย์ลัดให้เรา เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่ามันจะเพิ่มอีกได้ไหมนะคะ อืม เพิ่มอีกไม่ได้แล้ว หรือว่าเราจะไป edit ตัวนี้ได้ไหมเอ่ย อันนี้อะไรอ่ะ โอเค edit ไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ในตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเขามีมาให้แบบนี้เนาะ ก็คือ edit ไม่ได้นั่นเอง โอเค ไปต่อตัวต่อไป ไปลองดูนะคะ เอ่อ เครื่องหมายบวกด้านบนซ้ายมือเหมือนเดิมเนาะ พี่พิมพ์จะเพิ่มตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นตัวนี้ โอเค นี่เรามีแล้วอันนึงนี่ โอเค เดี๋ยวพี่พิมพ์จะลบออกอันนึง โอเคนะคะ แล้วก็มีวันที่หนึ่งแบบนี้ด้วยเหรอ เอ่อ โอเค ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ แปลว่าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องเอาออกนะ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวไป ไปเพิ่มตรงไหนดี มีแอปอะไรอีก อ่ะ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้ว่า Smart อ่ะ เราจะเอาเป็นแบบไหน อืม แอปใช้ไหมนะคะ แล้วก็ตัว เอ่อ อันนี้พี่พิมพ์ว่าจำเป็นต้องใช้แน่เลยเนี่ย ตัวเนี้ย อ่ะ จะใช้เป็นแบบไหนเอ่ย อันนี้ละกัน ก็คือเป็นการบอกนะคะว่าแบตเตอรี่ของเราเหลือเท่าไหร่ อย่างนี้เนาะ พี่พิมพ์จะลบวันที่ออก โอเค อ๋อ อันนี้ก็จะบอกว่าแบตของ iPad เราเหลือเท่าไหร่ แบตของ Apple Pen ของเราเหลือเท่าไหร่เนาะ ไปเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คลิกด้านซ้ายค่ะ เลือกตรงด้านซ้ายนะคะ อันนี้ Calendar เราได้ใช้ไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นแอปนะคะ Canva อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบราว์เซอร์นะคะ อืม ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า พี่พิมก็จะใส่เข้ามานะคะทุกคน ถ้าไม่ได้ใช้เดี๋ยววันหลังจะมาเอาออกนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคอนะคะ อ่ะ พี่พิมพ์ไม่ได้ใช้บ่อย แล้วก็เป็นไฟล์ อ่า อันนี้ไฟล์ คิดว่าจะเอาอันนี้เข้ามาไฟล์นะคะ แต่จริงๆแล้วอันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะทุกคน ใช้จริงๆแล้วเราไม่ได้จำเป็นเราอาจจะเอาออกนะคะ ไม่ได้ใช้นะคะ อีเมลนะคะ อีเมลพี่พิมพ์ยังไม่ได้ติดตั้ง แต่ว่าก็มีไว้ก็ดีนะคะ อีเมลนะคะ ต่อไป อ่า อีเมลไปแล้ว แมปต้องใช้ไหม เพลงต้องใช้ไหม โน้ตอันนี้ รูปภาพต้องใช้ไหม อ่า โอเค อืม โอเค อันนี้น่าจะใช้ได้ อันนี้น่าจะเพิ่มได้นะคะ ตรงนี้มีวันที่แล้วก็มีเวลา แล้วก็ อ้าว ทำไมหนูไม่ไปด้วยกันล่ะลูก หนูมาทำไมอ่ะ อ่ะ โอเค หนูจะจัดยังไงคะ <laughs> เริ่มงงแล้วค่ะ เริ่มงงละ หนูไปทำไมอะลูกกลับมาลูกกลับมา โอเค โอเค ตอนเนี้ยเริ่มรกแล้วมันไม่สวยเลยทุกคน มันไม่สวยเลย พี่พิมพ์จะลบอันนี้ออก ไม่น่าจะใช้นะคะ ลบอันนี้ออก แล้วเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มดีกว่า เพิ่มเราให้เราสไลด์เอานะ อ่า คิดว่าอันนี้น่าจะเพิ่มได้ เดี๋ยวลองดูซิอืม นี่ ถ้าเราแบบเอามันไปใส่แบบนี้ได้ไหม แบบเอาไปใส่ อ่า โอเค พี่พิมพ์รู้แล้ว ก็คือถ้าเราจะแบบให้มันมาแบบให้ประหยัดหน้านะคะ ก็คือ เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงไหนดีอะ คือตอนนี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะเอาออก ทุกคน รอแป๊บนึงนะคะ โอเค พี่พิมพ์เอา เอาอันนี้มาใส่ด้านล่างนี้นะคะ จะได้มีพื้นที่เหลือ แล้วก็ เพราะว่าเมื่อกี้มันเลยมาหน้านี้ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่เหลือนะคะทุกคน อุ๊ฟ อ่ะ remove app ไปก่อน น้องมาอยู่ข้างล่าง น้องขึ้นมาสิลูก น้องมาอยู่ข้างล่างทำไม โอเค เมื่อกี้ข้อผิดพลาดของเรานะคะ มัน เดี๋ยวพี่พิมพ์จะให้เห็นชัดๆนะคะ โอเค คือแอปที่หน้าตาเหมือนกันนะคะ แบบไซส์ขนาดเท่ากัน ไปสิลูก ใช้มือเลยแล้วกันนะคะ คิดว่าใช้มือนะคะ โอเค มายังเอ่ย แล้วน้องมาอยู่ตรงนี้ทำไมอะลูก เมื่อกี้หนูยังไปทางโน้นเลยอะ เอ่อ อันไหนเอ่ย อ่ะ อ่ะ สมมติว่าพี่พิมพ์เอานี้เข้ามานะทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้ และเหตุสิทธิเสร็จ เอ่อ ทีนี้นะคะ พี่พิมพ์ก็จะเอาตัวนี้นะคะ กดค้างอย่างนี้นะทุกคน กดค้าง แล้วก็นำกดค้างแล้วก็ลากไปใส่ในอันนี้เนาะ แล้วทำตอนนี้อันนี้ก็จะมีด้วยกันสอง สองสไลด์นะคะ สองหน้าสไลด์แบบนี้เนาะ ตอนนี้พี่พิมพ์ก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้แล้ว แล้วอะไรที่เป็นหน้าแบบ เอ่อ ไซส์ขนาดเท่ากันนะคะ ไซส์ขนาดเท่ากันเราสามารถดึงเขานะคะ เข้ามาใช้ร่วมกันได้อย่างนี้นะทุกคน อยู่ในเฟรม อยู่ในแบบสไลด์หน้าเดียวกันอย่างนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะประหยัดพื้นที่นะ แต่ว่าอันนี้พี่พิมพ์จะใช้ อันนี้ใช้นะคะ อันนี้ใช้นะคะ ส่วนอันนี้ใช้อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีสองหน้าเหมือนกันนะคะ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ เอ่อ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะ ถ้าเกิดเราลาก ลากออกมา อย่างนี้ กดตรง ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงใน ในชุด ชุดนี้นะคะ เราก็กด edit ตัวนี้นะ แล้วเราจะเอาออกมาก็กดค้าง อย่างนี้เนาะ กดค้าง แล้วเราจะลองดูว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ขนาดเท่ากันเนี่ย มันจะไปใส่ได้ไหม ก็คือใส่ไม่ได้นะทุกคน พี่พิมพ์ก็จะไปเปลี่ยนอันนี้นะคะ กดบวกเนาะ แล้วไปบวก แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วพิมพ์จะจะเลือกอันใหญ่นะ เพราะพี่พิมพ์จะเอาอันนี้ไปใส่อันนี้นะคะ โอเค อย่างนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ พี่พิมพ์ก็จะไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็อันนี้ อืม โอเค ประมาณนี้คิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะ แอปประมาณนี้คิดว่าน่าจะใช้กันประมาณนี้แหละ อืม แล้วก็จะดูว่าตัวไหนที่เราใช้บ่อย ไฟล์ พี่พิมพ์ก็จะเอาไฟล์มาไว้ เออ อย่างนี้เนาะ ตอนนี้เราจะมาดูข้างล่างนะคะ แถบข้างล่างคือแถบนี้นะคะทุกคน แถบข้างล่างนี้นะคะ ก็นี่เราจะมาทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยการดูว่าแถบด้านล่างเนี้ยอะไรที่เราจะใช้บ่อยที่สุดนะ อย่างตัวเนี้ยพี่พิมพ์ไม่ได้ใช้แน่ อ่า ตัว อ่ะ อย่างตัวเนี้ยพี่พิมพ์ไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ พี่พิมพ์ก็จะบอกว่าเอาออกไปนะคะ จากตรงนี้เนาะ แล้วก็ ตัวนี้พี่พิมพ์ก็คิดว่าไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ ก็หายจากตรงนี้ไปนะคะ อ่า คีโน้ตรูปภาพ เดี๋ยวจะขอเลื่อนตรงรูปภาพนิดนึงนะคะ อืม ตรงนี้นะคะ ส่วนวันที่พี่พิมพ์คิดว่าอ่ะเป็นวันแรก อ่า วันที่อยู่ตรงกลางก็ได้อ่ะ ส่วนเพลงพี่พิมพ์ไม่ได้ค่อยใช้นะคะ ในแอปนะคะ อ่า ไม่ใช่นะคะ เป็นการ remove from screen นะคะ โอเค อีเมลน่าจะได้ใช้อยู่นะคะ แต่ก็มีแอปอื่นๆที่พี่พิมพ์จะต้องได้ พี่ต้องใช้นะคะ ตอนนี้หน้านี้ไม่มีละ ต่อไปหน้านี้นะคะ แอปที่พี่จะ พี่พิมพ์ต้องใช้บ่อย นั่นก็คือ Keynote นะคะ Good Note นะคะ อืม อย่างนี้เนาะ อืม แล้วก็ตัวนี้พี่พิมพ์ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ Canva มีแล้วนะคะ เอ่อ อืม น่าจะมีหมดละ อืม โอเค ก็ไม่ เสร็จทีนี้พี่พิมพ์จะมาดูว่าเราสามารถแบบใช้ที่ใช้บ่อยๆ เวลาเราใช้งานนะ แล้วก็เปิดหน้าขึ้นมาใช่ไหมคะ เปิดหน้าขึ้นมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ อ่ะ แล้วสมมุติว่าพี่พิมพ์กำลังทำงานอยู่หน้าหนึ่งนะคะ หน้านี้เนาะ ทำงานอยู่อะไรอย่างนี้ พี่พิมพ์อยากที่จะเปิดหน้านี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะคะ พี่พิมพ์ก็ไปอย่างนี้นะคะ ให้มันขึ้นมาเป็นขอบอย่างนี้นะคะ กดลากนะคะ แล้วก็วางอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็อาจจะเปิดอีก อีกหน้าหนึ่งอย่างนี้เนาะ หรือว่ายังไง เออ จะเปิดอีกหน้าหนึ่ง หรือว่ากลับไป ก็จะได้สองหน้า หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นการเปิดแบบอีกแอปหนึ่งนะคะ อ่ะ พี่พิมพ์จะลองดูนะคะ พี่พิมพ์จะเปิดเป็นไฟล์งานละกันนะคะ อย่างนี้เนาะ อ่า มันก็จะขึ้นมาในนี้เนาะ ว่าจะมีไฟล์อะไรบ้างเนาะ อย่างนี้พี่พิมพ์ก็จะได้มาสองไฟล์ สองหน้าแบบนี้นะคะ ทำงานร่วมกันนะคะ สามารถก๊อปวางนู่นนี่นั่นได้หมดนะคะ สามารถสไลด์นะคะ ก๊อปวางนู่นนี่นั่นได้นะคะ เออ อย่างนี้ก็หน้านี้ก็ทำได้ไปพร้อมกันนะคะ จะเขียนก๊อปหน้านี้มาวางหน้านี้ก็ได้นะคะ และอีกอันนึงในระหว่างที่เราทำเราสามารถสไลด์ได้ พี่พิมพ์จะลบออกหน้าหนึ่ง พี่พิมพ์ก็ดันขึ้นมาอย่างนี้ ดันขึ้นมาจนแบบเป็นอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็เอาออกหน้าที่เราอยากจะเอาออก เสร็จทีนี้เราก็ดันข้างล่างขึ้นมานะคะ แล้วพี่พิมพ์อยากจะได้เป็นตัวโน้ตอย่างนี้นะคะ พี่พิมพ์ก็ลากจนมันเป็นอย่างนี้นะทุกคน เสร็จทีนี้พี่พิมพ์ก็สามารถทำงานร่วมกันได้เนาะ แล้วด้านซ้าย ด้านขวาไม่ใช่ด้านซ้าย ด้านขวาล่างสุดเราสามารถดันขึ้นมาตรงหัวมุมนะคะ ดันขึ้นมาเราก็จะได้โน้ตแบบนี้ขึ้นมาอันหนึ่งด้วยอีกอันหนึ่งนี่อย่างนี้นะคะ เราสามารถขีดเขียนเพิ่มรูปภาพอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ในหน้านี้ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ก็เห็นไหมเรามีสามหน้า มีการใช้หน้าที่เป็นแบบ มีการใช้ที่เป็นซ้ายหน้าซ้ายอย่างนี้เนาะ หน้าขวา อ่ะ เราไม่เอาอันนี้เราก็สามารถแบบ เออ อย่างพี่พิมพ์เอา เอาแบบโน้ตขึ้นมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ใส่ไปหน้านี้ก็ได้อย่างนี้ เราก็สามารถทำงานร่วมกันกับหน้านี้ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านขวาสุดล่างสุดนะคะ ตอนหัวตรงหัวมุมเนี้ย เราก็สามารถนะคะที่จะที่จะทำเป็นโน้ตเล็กๆแบบนี้ได้นะ เราก็จะได้เพิ่มมาแบบเป็นสามหน้าในเวลาเดียวกัน จะเอาขึ้นเอาลงเอาตอนไหนก็ได้นะ สามารถก๊อปหน้าหนึ่งไปอีกหน้าหนึ่ง หรือสามารถเปิดแอปเดียวกัน หรือสามารถเปิดแอปเดียวกันเพิ่มอีกหน้าหนึ่งก็ได้นะทุกคน อย่างนี้เนาะ สามารถเปิดแอปเดียวกันเพิ่มอีกหน้าหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะ เห็นไหมเอ่ย สามารถเปิดแอปเดียวกันเพิ่มอีกหน้าหนึ่ง เราจะย้ายสติกเกอร์หน้านี้มาไว้หน้านี้ก็ได้ อย่างนี้ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ใครชอบยังไงนะคะ หรือ หรือมีอะไรที่จะมาแชร์เกี่ยวกับการใช้แบบตัวอื่นๆนะคะ ก็สามารถบอกเพื่อนๆได้นะ หรือบอกพิมพ์ได้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะ ว่าเออมีคีย์ลัดอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะ เดี๋ยวจะได้ไปลองเล่นดูนะคะ พี่พิมพ์ก็กระโดดจาก Windows นะคะ เข้ามาใช้ตัว Mac อย่างเต็มตัวนะคะ ตัว Apple อย่างเต็มตัวนะคะ ก็จะมีบางหลายๆตัวที่ต้องไปศึกษาดูนะคะ พวกแบบคีย์ลัดหรืออะไรต่างๆนะ ฟังก์ชันต่างๆนะ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะ เดี๋ยวก็เราก็จะมีอ่า
ใช่
ตัว
วันนี้พี่
พิมพ์ก็ทำอยู่นะคะ ก็จะเป็นตัวอ่า calendar นะคะ ของแต่ละเดือนแต่ละวันนะคะ ในเดือนตุลาคมนะ เดี๋ยวถ้าพี่พิมพ์ไม่ลืมยังไงพี่พิมพ์ก็จะนะคะ พี่พิมพ์ก็จะเอาลิงก์นะคะ สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะ พี่พิมพ์ก็จะเอาลิงก์มาให้ทุกคนนะคะ โอเค แล้วคลิปวิดีโอถัดไปหรือคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะมานะคะทำตัว Digital Planner นะคะ แล้วก็ตัวดิจิตอลต่างๆใน iPad นะคะ เพื่อใช้ในการเรียนหรือการทำงานหรือการจดโน้ตต่างๆนะคะ แล้วก็หลังจากทำแล้วนะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะเอามาให้ทุกคนนะคะ ลองไป test ลองไปใช้งานกันดูนะ ว่าเออชอบไหมยังไงนะคะ แล้วก็เผื่อใครที่กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะซื้อ planner นะคะ ก็สามารถที่จะเออลองใช้ดูก่อนได้ว่าเออ planner เวลาเขาดีไซน์แล้วเนี่ยเออมันช่วยช่วยให้เราแบบเอออยากจดงานมากขึ้นไหมอยากที่จะแบบเออขีดเขียนมากขึ้นหรือเปล่านะคะ โอเค ยังไงวันนี้พี่พิมพ์ก็ต้องขอกลับไปละกลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโออื่นๆอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปวิดีโอของพี่พิมพ์ด้วยนะคะ หากกดไลค์กด Subscribe หากกด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่ได้ไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆของพี่พิมพ์อีกนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะที่เข้ามาดูนะ กด Subscribe ให้พี่พิมพ์ด้วย เพราะว่ามันจะทำให้พี่พิมพ์เนี่ยกระตุ้นให้พี่พิมพ์ลงคลิปวิดีโอมากขึ้นนะคะ เพราะว่าพี่พิมพ์ก็มีงานที่ต้องทำอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องต้องใช้เวลาในการจัดสรรเวลาเนาะ ถ้าเกิดว่าใน YouTube เงียบๆไปนะพี่พิมพ์ก็อาจจะเงียบๆไปด้วยนะคะ โอเค ยังไงก็เจอกันอีกในคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ ก็จะรีบๆทำแล้วก็รีบๆลงนะ แล้วก็ อยากให้ทุกคนสนับสนุนพี่พิมพ์ด้วยนะคะ พี่พิมพ์ทุกคนจะได้ออกแบบงานตัวอื่นๆนะคะ อาจจะให้ทุกคนมาลองใช้หรือว่าอาจจะเป็นไอเดียให้กับทุกคนนำไปต่อยอดในการสร้างรายได้หรือว่าในการต่อยอดในการใช้งานนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดี